สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดคฤหาสน์สู่ขวัญ บูลกุล นายหญิงฟาร์มโชคชัยใช้ชีวิตบนพื้นที่ 20,000 ไร่เป็นสาวสวยที่ชีวิตดีดีมากๆเลยล่ะครับสำหรับสู่ขวัญ บูลกุลภรรยาคนสวยของนักธุรกิจดังอย่างโชค บูลกุลโดยคุณโชคเป็นผู้ก่อตั้งฟาร์มโชคชัยจบปริญญาตรีด้านสัตวศาสตร์เทคโนโลยีและการบริหารกิจการเกษตรอุตสาหกรรมจาก University of Vermont สหรัฐอเมริกาก่อนเข้าสืบทอดกิจการครอบครัวและคุณโชคเคยได้รับการแต่งตั้งจากราชินีราเนียแห่งประเทศจอร์แดนให้เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มผู้นำสายพันธุ์ใหม่ของโลกจากเวที World Economic Forum เมื่อปี 2549 อีกด้วยแต่กว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้นั้นคุณโชคก็ต้องเจอกับอุปสรรคมาไม่น้อยเมื่อธุรกิจมีหนี้ 400 ถึง 500 ล้านแต่เจ้าตัวกลับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจนกลายเป็นธุรกิจมูลค่าหลักพันล้านได้เราทำนมพร้อมดื่มฟาร์มโชคชัยซึ่งเราอาจจะสู้การตลาดของบริษัท retail ไม่ได้ทำให้มันขาดทุนที่สำคัญมีจังหวะคนเสนอซื้อพอดีเป็นส่วนที่ทำให้เราจัดการหนี้ได้ 2-3 ปีถัดมาส่วนกิจการเกษตรที่เป็นธุรกิจต้นน้ำของฟาร์มโชคชัยที่มีวัวเป็นหมื่นตัวตอนแรกผู้ใหญ่ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรต่อแต่ผมมองว่ากิจการหลักเรายังมีโอกาสโตตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบกลับมาจากต่างประเทศผู้ใหญ่ก็แบ่งส่วนกิจการอื่นที่ต้องการไปทำและก็มีส่วนเกษตรให้ผมซึ่งผู้ใหญ่ไม่ได้ให้เงินมาเพิ่มเราบริหารทำให้ดีขึ้นจนพัฒนาเป็นทุกวันนี้สู่ขวัญ บูลกุลแต่งงานและสร้างครอบครัวกับนักธุรกิจพันล้านอย่างโชค บูลกุลทายาทของนายโชคชัย บูลกุลเจ้าของฟาร์มโชคชัยมีบุตรชายหนึ่งคนชื่อเด็กชายปราบ บูลกุลชีวิตของเธอนั้นก็ดุจเจ้าหญิงเลยล่ะครับแถมยังขึ้นแท่นเป็นนายหญิงแห่งฟาร์มโชคชัยอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ